มารับชมการเดินทางของพลายด้วน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ระหว่างนี้พลายด้วนได้พักผ่อนครับ แล้วก็ หยุดยืนอยู่บริเวณกม.ที่ 11 หลังจากเดินมาจากกม.ที่ 30 จุดชมวิวนะครับ
ได้ตรงนั้นก็ตกลงมีทางลงอยู่ ลงไปที่น้ำข้างล่างเหรอ
นี่คือบริเวณ กิโลเมตรที่ 30 ครับ เป็นจุดชมวิว พื้นป่าที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สวยงามครับ
ใช่รู้ว่าไปทางนั้นอาจจะดีกว่า 400มันก็โอเคอยู่นะ มันก็โอเคอยู่แต่ซูมนกไม่ค่อยได้แค่นั้น
ด้านล่างคือฝั่งปากช่อง ทางขึ้นมานะครับ และนี่คือเส้นทางการเดินเพียงครึ่งทาง ห่างจากจุดนี้ไป อีกประมาณ 30 กิโลเมตรก็จะเป็นทางขึ้นด่านนะครับ นี่คือเส้นทางที่พลายด้วนจะเดินลงไป นี่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้พลายด้วนเดินลงมาได้ครึ่งทางแล้วครับ
ระวังรถ
มีเจ้าหน้าที่มารับนะครับ และมีอาสาสมัคร มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวที่ขับรถแล่นผ่านไปมาครับ นี่เป็นการขึ้นเขารอบที่ 5 นะครับ จะเห็นว่า พลายด้วนนั้นหุ่นเริ่มที่จะ ผอมลงบ้างนะครับ เริ่มที่จะ ร่างกายกำยำแล้วครับ การเดินทางบ่อยๆในระยะเวลา แค่ 3 เดือนนั้น ถือว่าแกร่งมากเลยนะครับ ระหว่างทางก็ขอหยุดพักนิดหนึ่งครับ ทำธุระส่วนตัว นี่ครับอีก 3 กิโลเมตรจะถึงด่านตรวจนะครับ ก็คือ ด่านขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นทางที่ สูงชันและ รถแล่นผ่านกันได้เท่านั้นนะครับทางไม่ได้กว้างใหญ่ ดังนั้นการขับรถขึ้นบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จึงค่อนข้างระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ ชะนีก็เยอะนะครับ ตอนนี้หยุดพักผ่อนครับทำธุระนิดหนึ่งครับ จากนั้นก็ ออกเดินทางต่อไปครับ นี่คือพญาคชสาร ผู้ทวงคืนผืนป่านะครับ หรือที่รู้จักกันในตอนนี้ก็คือพลายด้วน สปก.นี่คือความ ใจดีของพลายด้วนนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครเดินนำหน้าครับ และมี เจ้าหน้าที่ขับรถปิดท้ายนะครับ ดูแลอย่างดีครับ นี่คือบริเวณพื้นป่าด้านล่างนะครับ จะเห็นว่า ภูเขานั้นค่อนข้างสูงชันครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติของด้านล่างนะครับ นี่ครับมีหยุดยืนครับพักเหนื่อยครับ เดินมาไกลเหลือเกินนะครับ มาจากฝั่งน้ำตกเหวสุวัตนะครับ จากกม. 31ไปน้ำตกเหวสุวัตนี่ก็ต้องใช้เวลาเดิน เกือบทั้งวันแล้วครับ รุ่งเช้าพลายด้วนก็เดินกลับมา จนถึงบริเวณกม. 30ในช่วงเย็นครับ พักผ่อนอยู่นิดหนึ่งครับก็เดินทางต่อ ในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ตอนนี้เดินลงมาด้านล่างนะครับ ในระหว่างนี้ก็เกือบจะ 18 นาฬิกาแล้วครับ ร่วม1ชั่วโมงนะครับที่เดิน จากระยะบนภูเขา จนลงมาถึงด้านล่างครับ นี่ครับยังอารมณ์ดีอยู่นะครับทั้งที่ เดินทางนั้น แสนจะเหนื่อยล้าครับ จะลงให้ได้ครับตอนนี้ใจร้อนแล้วครับ แต่ทางค่อนข้างชันครับ ลงไม่ได้ครับ หันกลับมาเดินในเส้นทางเดินครับ นี่ครับไม่ว่าช้างหรือคนครับ ถ้ามีทางลัดก็อยากเดินในทางลัดล่ะครับ แต่ดูเหมือนทางลัดจะไม่เอื้ออำนวยครับพลายด้วนก็ตัดสินใจ เดินในเส้นทางหลักนะครับ นี่ครับ ภาพจากมุมกล้องนะครับทำให้เหมือนอยู่ใกล้นะครับจริงๆก็ อยู่ไกลพอสมควรครับระยะห่างนะครับ และแล้วพลายด้วนก็เดินมาถึงบริเวณด่านในช่วงเวลาเย็นครับ